อ่าอีกอย่างนะมึงรู้อะไรมึงรู้อะไรอีกอย่างสักอย่างหนึ่ง มึงรู้อะไร อีกสักอย่าง
นี่แต่
แต่แล้วก็
เบรก
เบรกไหนเบรก
เบรก นี่ไง
อันนี้เบรกหลังหรือเบรกอะไร
ชัด เบรกหน้า
อันเนี้ยอันนี้
เบรกหลัง
เบรกหลังอยู่นี่
อันนี้
อันนี้คืออะไรกูขอเคลียร์นี้ก่อน
สตาร์ท ไม่มันคือ
โกบอย
โกคาร์ท
อ้าว
ไตล่อ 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 ว่าไงครับเตีย ว่าไง ว่าไงครับเตีย
วันนี้มีคนมาขอ
สวัสดีครับเตีย
ทำงานด้วย
ว่าไงเป็นไร
มีคนจะขอมาเข้าทำงานกับเราด้วย มีคนจะมาขอเข้าทำงานกับเราชื่ออากาศเป็นผู้หญิง มึงเลิกข้างก่อนได้ปะฮะ
ใครมาขอเข้านะครับเตี่ย
คุณอากาศ
เชื่อกันอย่างนั้นเหรอครับ
โอ้ย โอ้ย
เอาดีๆ
เออเดี๋ยวเรียกเขามาคุย คุณไต้ล่าคุณไต้ล่า
เรียก
ไม่ใช่อากาศ
อ่ะ
ชื่ออากาศ
คุณอากาศ
ว่าไงครับใครจะมาขอเข้าแก๊งเหรอ
เนี่ยคุณอากาศ
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เอางี้ว่ะนะตอนนี้
เอางี้แค่อย่างนี้ก็พอละในวังเรา
เออในวังเฉย
เขาเขา เขามาด้วยยานพาหนะที่ในวังเราไม่มีอะเอาแค่นั้นเนี่ย
อ๋อมาในอะไรเหรอ
คันแดงๆเนี่ยเห็นไหม เอาคุณอากาศคุยกันเลยอ่ะ
เอาคุยอะไรอ่ะ
เอาจะมาทำอะไรอ่ะ
เอาเอาเอางี้ดีกว่าคือผมมีบททดสอบให้คุณนะ อันนั้นมันเป็นของผมเองไอ้คันแดงๆนั่น
เพื่ออะไรอ่ะ
เออแต่ความ เป็นรถของผมเองเป็นรถคันโปรดของผม Ford Mustang จี ที เป็นของผมเองของคุณปู่ผมผมเอามา modify ใหม่เอางี้ถ้าสมมติว่าคุณขับได้สตาร์ทเป็นนะผมให้คุณเลยฮึ เห็นปูนตึม
โอ้ แล้วกี่แรงเนี่ย
เหม็นรากฟัน อ่ะเอางี้มาอ่าเดี๋ยวเตี่ยพาเขาไปขับเลยนะ เคลียร์ปะเนี่ย
นี่ไม่ออกมามั่งเหรอเนี่ย จะอยู่แต่ในนี่จริงๆเหรอ
ติดคุก
อ้าว นี่ติดคุกเหรอเนี่ย
ติดคุก
โอ้โหเป็นกูกูออกมาเลยนะเนี่ย
คุกกี้
อ่ะไป
ไม่อยาก
เตี่ยเตี่ย
เชิญครับ
นี่แล้วอ่ะ
เชิญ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  เชิญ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 
เอานี้กูสตาร์ทได้แน่นอน
เชิญเชิญเดี๋ยวเตี่ยสองนะผมผมไม่อยากมีปัญหาเรื่องเนี้ยเอาคุณ
ได้เหรอ
ผมชื่อดังโง
เตี่ย
เตียเตียเป็นแต่ว่าชื่อดังโง
มันเอาได้ค่ะตั้ง เฮ้ยฟังกู
เตี่ยดังโง
มันได้ค่ะตั้งขึ้นได้ใช่ไหม
ได้มีสตาร์ทได้
ได้ครับได้ได้ได้เอาเร็วเร็วเร็วเลย
กูทำไม่ได้แน่ๆ
ได้เอาเลยเอาเลย
ตึ้งแรงๆเลย
ไม่ไหวว่ะ
เมียน เอ้ย
อากาศครับ
คุณอากาศดีๆเอาดีๆครับเร็วๆเหยียบได้ครับ
ไอเหยียบตรงนี้ได้ใช่ไหม
แล้วไปเหยียบเกียร์แล้วน่ะ ใช่ไหมเออเหยียบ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 แค่ดำๆเออยืนเลยยืนแล้วสตาร์ท
นี่ไง
เตี่ยมึงดูรูปนี้นะ
ได้แล้ว มึงดีใจกับกูเลยมึงทำได้แล้ว ได้แล้วดิ
อยู่ไม่ดี
เอาเลยให้ลองเขาลองขับเลยเดี๋ยวสตาร์ทยากอีก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น่าเอา
เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวผมจะไปลองเดี๋ยวคุณขับไปหาผมตรงนู้นนะ
มึงทำ
ขับเป็นนี่ขับก็กำนี่กำคัดนี่นี่กำนี่กำโกบอยนี่
อันนั้นอันนั้นโกบอลคลัต
นี่กำเลยกำโกบอยเออ
กำแน่นๆแรง
กำเลยนะเออ
ถ้าไม่กันมันเป็นอะไรอ่ะมันจะ
แล้ว
ๆมันก็จะไม่มันจะไม่เข้าเกียร์ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพาเขามาหาผมนะ
อ่าโอเคโอเค
เอาคุณขับก็ได้เดี๋ยวไปคุยกับผมตรงนู้นนะ
ถ้าตอนเมื่อกี้ได้แล้วมันจะทำไม่ได้
อ่ะคุณขับ ผมรำคาญแล้วเอาด้วย
อ่ะ
โอ้ย
อ้าว
ขึ้นเลยครับ
คือแม่งนะ
อากาศ
เตี่ยแม่งซิ่งว่ะ
ว่าเอาเขาออกไปเถอะ
ไม่แก๊งเราต้องมีผู้หญิงบ้างไว้ต่อกรกับเอ่อศัตรูเอางี้ค่ะ
คือเขามากเรื่องอ่ะ
เอางี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาง่ายๆเลยคือถ้าเธอเขาไม่เหมาะกับการรถแต่ผมให้เขาไปทำอย่างอื่นแต่ว่ากฎของการที่ จะ จะเข้าแก๊งเราคุณต้องพูดคำนี้ให้ผมฟังหนึ่งสองสามจึงปังมากหนา
จุง
คุณพูดนะ
จึงปังอะไรนะ
จึงปังมักเนอะ
จึงปังมากหนา
จึงปังมัก
โอ้
จึงปังมากหนา
จึงปังมักนะ
เออคุณต้องพูด
พี่อย่ามองแบบ
จึงปังมากหนา อันนี้ถ้าลากสุดคือจะเป็นหัวหน้าใหญ่ถ้าลากได้สุด เอางี้มาคุณคุณคุณเออเอาคุณพูดเร็วๆคุณพูดเร็วๆ
ส่วนไอจีทำให้หนึ่งชั่วโมงที่ลากได้
จึงปังมักนะ
จึงปังมากหนา
โอ๊ยทำพูดแล้วอ่ะ
อืม เอาเงี้ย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 มาผมขอให้บททดสอบหนึ่ง
โอ๊ยพอแล้วมั้ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คุณคุณไอชี้นะว่าแต่ละจุดคืออะไรแล้วคุณพูดให้ได้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ต้องรู้อ่ะอันแรกก่อนเลยอ่ะผมชี้เอง ไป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 กันส้นตีนไป เตีย
เนี่ยผมกำลังรอชี้เนี่ยจะให้คุณเริ่มเข้าเข้างานเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชี้เลยนะแล้วคุณคุณเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นไกด์เขานะแต่ว่าคุณไม่ต้องพูดอะไรนะหนึ่งสองสาม
บอก
เออนี่ ฮะ
เบรก
มันไม่ใช่เบรกอันนี้คือโช้ค
เออชก
โชคโชค
นี่คือโช้คอันนี้
ท่อ
อันนี้นี่นี่นี่ตัวนี้เหล็กเนี่ย
ชก
โช้คแยะโช้คคืออันนี้
อ่ะ
อันนี้คือโช้คอันนี้คืออะไร
มึงคิดอะไรได้มึงพูดไปเลย
เออพูดเลยนี่มันคืออะไร
กูคิดอะไรไม่ออกเพราะกูไม่รู้จัก
มึงต้องรู้มึงต้องรู้บ้างเรื่องรถจะถูกปะล่ะอันนี้คืออะไรเอาเนี่ย
ล้อ
อ๋อ ล้อคืออันนี้เออเนี่ยมันมันคือที่ใส่ล้อใส่เบรกใส่โช้คเนี่ยมันคืออะไรเขาเรียกว่าอะไร
ขาตั้ง
ขาตั้ง ขาตั้ง
โอเคโอเคโอเค อันนี้คือลูกยายออนนะ
อาม
อันนี้มันคือ arm
ถ้าชื่อเต็มก็เรียกสวิงอาร์ม
เออนี่ swing arm แล้วเนี่ยคืออะไรเนี่ยอันไหนที่เรา
อืม ขาตั้ง
มันไม่
ไม่ใช่
ที่มันที่เราเหยียบอ่ะคนหลังนั่งแล้วเหยียบอ่ะเรียกอะไรอันนี้พักอะไร
พักเบรก
พักเท้ามันที่พักเท้าไงที่เราเหยียบอ่ะ
พักเท้าอะไรมันมีอีกอันนึงพักเท้าอะไร
พักเท้าหน้า
นี่โง่เขาเรียกโง่เตี่ยมึงโง่ยังวะ
พักเท้าหลัง
ไอเตี่ยมันยังไม่รู้เลย
เป็นพักเท้าหลังแบบว่าแบบเจาะ
สล็อต
เออนี่พักเท้าสล็อตนี่แล้วนี่อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยที่เหยียบไป
แมชชีน
ที่เหยียบ
ที่เหยียบมีไง
ที่อะไร
ที่เหยียบ คัน
ที่เหยียบคันเร่ง
โอ้ย
ก็มึงยังบอกอยู่ว่าสตาร์ทมันคือที่อะไร
มัน ที่เหยียบสตาร์ท
มันไม่มีที่เหยียบ
สตาร์ทอะถูกแล้วอ่ะมันมีคำหน้าอีกอันนึง
อะไรเนี่ยที่อะไร
ที่สตาร์ท
เออมันก็คือที่สตาร์ทแหละเนี่ย
เออ
เรียกง่ายๆว่าคันสตาร์ท
เอออันนี้เรียกอันนี้เหมือนกันนี่เหมือนกัน
โอ้ พักเท้าเท้าหน้า
เอออันนี้อะไรนี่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 
เออ
เกียร์ไม่ใช่
อันนี้อะไร
ด้วยมันเชื่อมโยงกับอะไรมั่ง
เนี่ยมันเชื่อมโยงกับอะไรเนี่ยที่บอกเนี่ยอันอันนี้อันนี้คืออะไร
อะไรอาร์มอาร์ม
เออแล้วแล้วมันเชื่อมกับอะไรเนี่ยล้อโช้คแล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
อุ้ยเข้าไปใหญ่กูจะรู้ไหมเนี่ย
อันนี้เบรก แล้วนี่มันคืออะไรนี่แล้วนี่มันต่อกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต่อกันเนี่ย
ไม่เบรกก็คือ
อันนี้คืออะไร
เบรก
เออเบรกอะไร
เบรกหลังเบรกหน้า
เบรกหลังเออถูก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 
เบรกหลังถูกแล้ว
อ่ะอันนี้คืออะไร
เบรก
อ่าอันนี้คืออะไร มันเหมือนอะไร
ล้อ
มันเหมือนอะไรมันเหมือนอะไร
มันเหมือน
อันอันนี้มันใช้คู่กันเนี่ยอันนี้มันใช้คู่กันและอันนี้มันเหมือนกันอะไรรูปทรงมันอะ
เราใช้กินอาหาร
กินทุกวัน จาน
เออ
จาน
จานอะไร
ดาวเทียม
โอ้
จาน
จานเบรก
เออถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอันนี้แหละอันนี้แหละ
ข้างหลังข้างหลังมาเนี่ยข้างหลัง
โอ้ ย
อันนี้อันนี้อะไร อันนี้คือ
กูคิดไม่ออกตอนเนี้ย
อันนี้มันมันกันอะไรมันป้องกันอะไรเหรอเนี่ย
กันกระแทก
กระแทก
กันกระแทกไม่ใช่จะกันกระแทกทำอะไรล่ะ
อ้าวเผื่อแบบชนไงก็ต้องกันกระแทกเผื่อ
โอ้ แต่กันอยู่ข้างล่างเลยนะ
นี่อันนี้คือล้อเนี่ยเวลาเวลาเหยียบดินมาดินมันจะสะบัดอ่ะนะอันนี้เขาเรียกบังอะไร
กันดีดเอาง่ายๆ
เออเออเออ
แบบกัน
บังอะไร
พวกขี้โคงขี้โคลนดินเดินอะไรสกปรกดีดขึ้นมาให้เปิดหัวเปิดหลังเราอะ
เออบังอะไร ตอบบังแจ็คกูฟาดปากอ่ะ บังอะไร
บางก๊อป
บังกอบ
บังกับ
บางก๊อปพัทยา
บังโคลนเนี่ยมันบังโคลน
เออ
อ๋อ
เนี่ยมันบังโคลน
พวกขี้โคลนขี้ดินน่ะอืม
เออ นี่นี่นี่อันนี้คืออะไร
คืออะไรไม่รู้
เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยมันเป็นอะไรมันที่ดูอะไรล่ะ
นึกไม่ออก
มันดูอะไรเนี่ยมันดูเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเวลาเขาดูเนี่ย
ดูน้ำมัน
แล้วก็
ไอเนี้ยแบบ
ความเร็ว
เออ
เนี่ยมันดูได้ทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม
มันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
หน้าจอแสดงผล
เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เออน่าจะแสดงผล
คือทางการไป
มันคืออะไร
น่าจะแสดงผลไงแบบทางการ
มันคือไม้
ทางการ
ไม่อะไร
ไม่ลดไง
หน้าไม้อ่ะหน้าปัดอ่ะ
อ๋อ
อ่าอีกอย่างนะมึงรู้อะไรมึงรู้อะไรอีกอย่างสักอย่างหนึ่ง มึงรู้อะไรอีกสักอย่าง
นี่แต่
เนี่ย
แต่แล้วก็
เบรก
เบรกไหนเบรก
เบรก นี่ไง
อันนี้เบรกหลังหรือเบรกอะไร
ซัด เบรกหน้า
อันเนี้ยอันนี้
เบรกหลัง
เบรกหลังอยู่นี่
อันนี้
อันนี้คืออะไรกูขอเคลียร์นี้ก่อน
สตาร์ท ไม่มันคือ
โกบอย
โกคาร์ท
อ้าว โกบอยอะไรอ่ะมิ้น
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตอะอยู่แล้ว
เออ
อะกูบอยอะไร มันคืออะไร เคยดูว่าเพื่อนข้างในอ่ะ
กูไม่เคยดู
มันคือคาร์ดนี่
อ่ะกูก็พูดถูกแล้ว
มึงบอกเบรก
โกคาร์ท
มึง อืมโกคาร์ดกูกระทืบโกคาร์ด อ่ะแล้วคุณอ่านอ่ะมันอ่านว่าอะไรเนี่ยอ่ะอีกอย่างหนึ่งอืมที่เปี้ยเต็ม
ฮอนด้า นี่อุกดีเหม็น
อันนี้ <laughs> อะไร
ซูเปอร์ครับฮอนด้า
โอเคอันนี้
G Series อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้นี่นี่นี่
ว าย เอส เอส
แล้วนี่อะไร
อะไรอ่ะ Suspension อะไรอ่ะ
เอานี้ป่ะนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
แค่ท่อซิ่งแค่ในสนามแข่งเท่านั้น
ท่อของอะไร
ชอบอะไร
Yes
ใช้
ว่า ใช้ในสนามแข่งเท่านั้น
เท่านั้นแล้วใช้อย่างนี้ใส่ถูกไหมเนี่ยถูกกฎหมายไหม
ไม่ถูก
เพราะว่าอะไร
เพราะมึงไม่ได้ไปแข่ง
เออ
มึงมาขับเล่นกูจะแจ้งตำรวจ
กูก็ล่ะ
ด่าแม่งเลย
แล้วไม่ใช่รถกูนี่
เอามึงเอารถใครมา
กูยืมเข้ามาถ่ายงาน
อันนี้บอกอะไรบอกอะไร
Yes Auto
วาย เอส เอส ไอ้
วาย เอส เอส อ้าวกูเห็นเป็นตัว E กูขอโทษ
ว าย เอส เอส Auto
Racing
อืม
Shock
โอ้นี่อ่านภาษาอังกฤษเก่งนะเนี่ยไว้เราเวลาไปต่างประเทศเนี่ย
อันนี้อะไรเอา
และตะซอย
โอเค อันเนี้ย
king soyer
โซเย เซงไซเย
โอ้ยพอพอพอ
พอพอพอแต่กูไม่รับนะกูบอกแค่นี้แหละ
เอ้า
อ้าว
กูพูดขนาดนี้
เอาถ้า
กูก็รู
ถ้าอ้ยากให้รับก็ต้องขับกลับไป
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ให้ได้
เอาลองขับขับสักทีนึงไปขับสักเถื่อนนึง
เอามา ไปครับไอ้
อ้าวเขาให้มึงครับ
กูขับไม่ได้
ทำไมมึงขับไม่ได้ฮะ
มอไซค์ไม่เป็น
เป็นแล้วที่มึงขับคลิกล้มมันนั้นน่ะ
กูขับรถบ้านไหน
ขับจะขับจะลองขับดูเนี่ย
กูปั่นแต่จักรยาน
มันเหมือนกันบิดอย่างเดียวแหละเนี่ย
มึงมันจะ
เข้าเกียร์สี่ให้มันเลย
มันจะบิดไม่ออกเลย
โอ้
มันต้องบิดอย่างเดียวไงล้อรอบเอา อ่ะขึ้นไปสตาร์ท
สตาร์ท
น่าเบื่อจริง
สตาร์ท เหยียบลง เออใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
อุ้ยเมื่อกี้เหยียบอะไรอ่ะ
อืม
โอ้โหลอกเกียร์สี่เลย
อะไรไหม
จะติดให้มึงไหมเนี่ย
ไม่
หงุดหงิดว่ะ ขับเป็นไหมเนี่ยน้อง
กูขับไม่เป็นกูจะขับ
เอาสตาร์ทให้ติดเอาโอ้ย น้องพี่เอ้ย
เอางี้ให้ผมสตาร์ทให้
เมื่อกี้มันไม่ได้
เอาคุณสตาร์ทดีกว่าแล้วคุณเออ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 ดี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 เขาละ
ไหมแล้ว แล้วให้เขาขับ
เอา
กำคลัตช์ก่อน
แล้วแล้วทำไงต่อ
กำคัดกำคัด
เอาขาตั้งขึ้น
จบเกียร์นะแล้วก็ค่อยๆปล่อยนี้แล้วก็บิดพร้อมกัน
ตกหนึ่ง เวลาจะอะไรเบรกหลังไว้ก่อน
เอาลองลองดูลองไปเลย
อ่ะค่อยๆปล่อยอันนี้
ต้องปล่อยไหม
ค่อยๆปล่อย ปล่อยแล้วก็บิดนิดนึง
ว้า
มานี่ อย่างเงี้ย
ต้องปิดต้องปิดต้องจับมันนี้เหรอ
จับไว้
เอางี้
จับไว้
กลับมึงถอยไปถอยไปไอ้ไอ้ขึ้นมาไอ้ไอ้มึงขับมึงไปนั่ง โอเคเอางี้ดีกว่า คุณขับกลับเลยเอางี้ดีกว่า นั่งแบบกุลสตรีที่รักสนุกฉันชอบไปบุกตามผับตามบาร์
เอาละตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้า
นะนะ
มึงยังไงอ่ะอ้าวมึงไม่ขับ
นั่งฮะ
ขับ
กลับเหรอ
อ๋อ เป็นการสอนที่เหนื่อยนะ
ครับ
ผมว่าผมไม่โอเคเลยอ่ะ
ครับ
นะ
ครับ
ผมว่าผมไม่โอเคกับการที่จะสอนอะไรแบบนี้แล้วนะ
ใช่
เพราะผมจะ ผมพอแล้วดีกว่ากับการที่จะสอนให้ใครสักคนหนึ่งเป็นอย่างตามใจเราหวังอ่ะ
ครับ
ผมว่ามันเหนื่อย
ครับ
ไว้เราไปสอนคนที่มันโอเคกว่านี้ดีกว่านะ
ใช่
โอเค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  พอแล้วครับสำหรับวันนี้ผมเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยจริงด้วย ทำอะไรครับ